สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับพี่เอมี่นะคะ ในเกม The Sims 4 กันอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่เอมี่จะมาเล่นนะคะแพ็กเสริมใหม่นะคะที่เพิ่งออกมานะคะก็คือ Cottage Living นะคะซึ่งเป็นแพ็กเสริมที่เกี่ยวกับวิถีชนบทนะคะ แล้วก็มีการเลี้ยงสัตว์นะคะ หรือผูกมิตรกับสัตว์นะคะ สัตว์ก็มีมากมายหลายชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัวนะคะ ลามะนะคะ ไก่นะคะ แล้วก็กระต่าย แล้วก็มีสุนัขจิ้งจอกด้วยนะคะโอ้โหน่าสนใจมากเลยอะ แล้วก็สัมผัสกับวิถีธรรมชาตินะคะ ปลูกพืชขนาดยักษ์นะคะ แล้วก็การทำอาหารเนี่ยมันมีความยากคือเราจะต้องหา วัตถุดิบนะคะ ในการทำอาหารเองด้วยนะคะน่าสนใจ แล้วก็สนุกกับการกินอยู่เรียบง่ายนะคะ โอเค จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ สำหรับ Cottage Living นะคะ เขาก็มีเมืองใหม่มาให้ด้วยนะคะ ก็คือ Henford on Bagley นะคะ ซึ่งเมืองนี้นะคะใหญ่มากเลยนะ มีทั้งแบบโอ้โห บ้านที่อยู่ห่างไกลนะคะ กระท่อมลับนะ เขาบอกว่าเป็นกระท่อมลับนะ แต่ตรงนี้ยังไม่มีใครอยู่นะคะ ซึ่งสามารถแบบไปปลูกบ้านอยู่ได้นะคะ แล้วก็มีสวนเกาะจิ้งจอก โอ้โห แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่สำหรับในการแบบ มีงานเวลามีงานต่างๆนะคะ งาน ประกวดพวกพืชไร่ขนาดยักษ์หรือว่าประกวดสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาจัดในส่วนนี้นะคะ โอเค ส่วนบ้านที่พี่เอมี่จะให้ ตัวละครของพี่เอมี่อยู่นะคะ ก็คือหลังนี้เลยค่ะสำหรับตัวละครที่พี่เอมี่จะมาให้เล่นนะคะ ในซีรีส์ชุด Cottage Living นี้นะคะ ก็คือฮันนาลีนะคะ โอเค เราไปดูฮันนาลีกันเลยดีกว่าไป นี่ก็คือฮันนาลีของพี่เอมี่นี่เองนะคะ โอเค มาดูฟาร์มของฮันนาลีดีกว่านะคะ โอเค พี่เอมี่ขอเรียกสั้นๆว่าฮันนาแล้วกันนะคะ ก็อันนี้เป็นบ้านของฮันนานะคะ ที่พี่เอมี่สร้างเองนะ คือสร้างง่ายๆเลยอะ <laughs> ข้างบนก็มีที่นอนนะคะ แล้วก็มีโต๊ะคอมพิวเตอร์อยู่นะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นเข้ามาเนี่ยก็จะเจอห้องครัวก่อนนะคะทำอาหารก่อน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นห้องรับแขกนะคะ ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้นะ คอมพิวเตอร์พี่เอมี่ว่าจะขายทิ้งแล้วอะมันไม่จำเป็นน่ะ และอย่างนะคะฮันน่าก็เอะอะก็จะมาแบบเล่นคอมพิวเตอร์อะไม่ได้นะเธอ เธอต้องทำไร่ทำฟาร์มทำสวนอะไรของเธอไปนะ ถัดมานะคะฝั่งนี้นะคะพี่เอมี่ก็ได้ขุดสระเอาไว้นะคะสำหรับเลี้ยงปลานะ ซึ่งปลาเนี่ยฮันน่าจะต้องไปหาจากแหล่งอื่นนะคะ แล้วก็มาใส่ในบ่อนี้นะคะ ซึ่งก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปหาที่ไหนดีนะ มีเป็ดด้วยนะคะ เป็ดนี่เป็นแค่เอฟเฟกต์ของเกมนะ เราไม่สามารถไปเล่นกับมันได้ค่ะ มีแมงปอด้วยนะ ดูสิน่ารักมากเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นฟาร์มเลี้ยงไก่ค่ะ คือพี่เอมี่ซื้อไว้2เล้านะคะ แต่ว่ายังไม่มีไก่เลยนะ โอเค เรามาซื้อไก่กันดีกว่านะ เริ่มจากเล้านี้ก่อนเลยนะคะ เราซื้อไก่นะ ไก่ดำตัวผู้ ไก่ดำตัวเมียนะคะ ซื้อเป็นคู่อย่างนี้เลยมะ ไก่ดำตัวผู้ ไก่ดำตัวเมียนะคะ แล้วก็มีลูกไก่ด้วยสัก2ตัว ให้อยู่กันเป็นครอบครัวนะคะ โอเค เรียบร้อย แล้วก็หลังนี้นะ ซื้อไก่ขาวแล้วกันเนาะ หรือว่าจะไก่น้ำตาลล่ะ ไก่ขาวตัวผู้นะคะ แล้วก็อันนี้ไก่ขาวตัวเมีย แล้วก็ซื้อลูกมันด้วยนะคะ โอเค เอาตัวเมียอีกตัวมา เอาตัวเมียสีน้ำตาลอีกตัวมา นี่ เย่ ตรงนี้เราสามารถดูได้นะคะ ว่าเราไก่เนี่ยเรามีไก่ประเภทไหนบ้างนะคะ มีลูกไก่2ตัว ไก่ตัวเมีย2ตัว แล้วก็ไก่ตัวผู้1ตัวนะคะ อันนี้ก็จะโชว์ขึ้นมาเหมือนกันค่ะ ลูกไก่2 ตัวเมีย1 ตัวผู้1นะคะ โอเค ฮันน่ามาแล้วนะคะ มา พี่เอมี่จะให้ฮันน่าซื้ออาหารไก่นะคะ ก็โปรยอาหารที่รอบข้างนะคะ โอเค 4เหรียญ ไม่แพงเลยนะเธอ ส่วนฝั่งนี้ก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะคะ นี่ไง โปรยอาหารที่รอบข้างนะคะ โอเค ก็ให้ทั้ง2ล้าวเลยนะ
Anermo.
มากินอาหารกันเร็วจ้า กุ๊ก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  เฮ้ย เดี๋ยวก่อนทำไมไก่ตัวนี้ มันมีสีดำสลับอยู่ด้วยนะ มันไม่ได้ขาวจั๊วนะเนี่ย
Roni.
ฝั่งนี้ก็เริ่มกินกันแล้วนะคะ โอเค ต่อไปมาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมี เฮ้ย นี่ตัวอะไรอ่ะ สุนัขจิ้งจอก มาให้ฮันน่าทักทายหน่อยไหม มันมีชื่อด้วยอ่ะ ชื่ออะไร ชื่อบาสนะคะ โอเค เราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง ร้องเพลงกับมัน <laughs> ไหนดูซิ ฮันน่าจะร้องเพลงยังไง มันจะเข้าไปในเล้าไก่ไหมอ่ะ อย่าเข้ามานะ ให้ฮันน่าร้องเพลงให้ฟังเลย เผื่อมันจะได้หนวกหูแล้วมันจะไปนะคะ หรือว่าเรา มันกลัวนะเมื่อกี้เนี้ย ท่าทางมันกลัวนะ กลัวเพลงที่ฮันน่าร้องนะคะ มันไล่ได้ไหม ไล่ได้นะ ไปไป อย่ามากินไก่ฉันนะเธอ โอเค ไปเลยนะคะ โอเค เรียบร้อย ต่อไปนะคะ เรามาที่โรงเลี้ยงสัตว์อันนี้ดีกว่า พี่เอมี่ซื้อไว้ให้ฮันน่านะคะ 2โรงนะ ก็คือจริงๆอยากซื้อสัก4โรงแหละ เพราะว่า อ่ะ ลองมาดูแล้วกัน เพราะว่าสัตว์เนี่ยมันมีลามาสีขาว ลามาสีเบจ <laughs> วัวสีน้ำตาล วัวลายจุด แล้วโรงหนึ่งมันเลี้ยงได้แค่ตัวเดียวอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ แต่ถ้าซื้อ4โรงอ่ะ มันก็จะเยอะไปปะ พี่เอมี่ก็เลยซื้อแค่แบบอย่างละโรงพอ เอาลามาสีขาวนะคะ โรงนี้โอเค ส่วนโรงนี้พี่เอมี่เอาเป็นวัวนะคะ วัวลายจุด วัวสีดำแล้วกันนะคะ หรือว่าวัวสีน้ำตาลดี สีดำแหละ โอเค เรียบร้อย ออกมาแล้วนั่นไง มาเรามาเล่นกับลามาก่อนดีกว่านะ เล่นอะไรกับมันได้บ้าง ทำความสะอาดลามะหน่อย โอเค เธอเพิ่งเข้ามาอยู่ใหม่ๆนะจ๊ะ ฉันขอทำความสะอาดหน่อยนะ ลามะอย่าโมโหนะ ลามะแบบ ดูเธอทำหน้าเคลิ้มเลยนะ <laughs> ท่าทางจะแบบชอบใจนะคะ โอเค โอ้ยนี่ไงชอบใจจริงๆด้วย โอเค พี่เอมี่ให้ฮันน่านะคะ ให้ขนม เอ้าให้ไม่ได้ ให้อาหารได้ไหม แล้วให้อาหารตรงไหนล่ะ นี่ไงให้อาหารลามะ โอเค มาฉันให้อาหารเธอหน่อยนะ นี่ไง ชอบไหม ก็คงชอบอะนะคะ นิ่งเลยค่ะ <laughs> ต่อไปมาดูเจ้าวัวหน่อยดีกว่านะคะ โอเค ให้ฮันน่ามาทำความสะอาดวัวหน่อย รู้สึกทุกตัวพอใจนะคะ ที่เราทำความสะอาดเขาอะ ต่อไปนะคะ เราสามารถทำอะไรให้อาหาร นี่ไงให้อาหารได้ คือฮันน่าเธอพยายามจะไปไหนเนี่ย พี่เอมี่ต้องขายคอมทิ้งจริงๆแล้วอะ เธอจะไปเล่นคอมอย่างเดียวเลยอะ ไม่ไหวนะ โอเค นี่ไงมันสามารถรีดนมได้ด้วยนะ รีดได้เลยหรือเปล่าอะ น่าจะรีดได้เลยนะ นี่ไง รีดได้จริงๆด้วยนะคะ นี่ไง ได้กี่ขวดนะ รีดได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไหนขอดูหน่อย อ้าว ไม่เห็นเข้ามาเลย เดี๋ยวดูก่อน เย้ ได้ตั้ง6ขวดแน่ โอ้โห สุดยอด ตอนนี้นะคะ ฮันน่ามีเพื่อนบ้านมาหาค่ะ โอเค เราให้เขาทักทายกันแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ เดี๋ยวพี่เอมมี่จะให้ฮันน่าไปปลูกพืชไร่ต่อค่ะ
Gibbs. Watuni?
สวัสดีจ้า ฉันชื่อฮันน่านะเพิ่งมาอยู่ใหม่เลย
Ah, Yipsa.
ยังไงขอคำแนะนำด้วยนะ
Oh, Demise, Israk,
ได้เลยครับ มีอะไรให้ผมช่วยเหลือบอกนะครับ
Beast, Sapum Fabane,
ผมยินดีครับ
Lamina, Kurabani,
คนนี้เอาเค้กมาให้อีกแล้วอะ <laughs> โอเค
Pinaruja Sapa, Axine,
ให้เขาคุยกับเพื่อนบ้านสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ
Soul.
ตอนนี้นะคะเพื่อนบ้านของฮันน่ากลับไปแล้วค่ะ ทีนี้พี่เอมี่จะให้ฮันน่ามาปลูกพืชนะคะ โอเค เราต้องซื้อแปลงก่อนนะ พี่เอมี่ลืมเลยเนี่ย นี่ไงมันเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ซื้อไว้เลย พี่เอมี่ซื้อแปลงพืชไร่ให้กับฮันน่าแล้วนะคะ มาเรามาดูดีกว่านะคะ ว่าเราจะปลูกอะไรให้เขาได้บ้าง มันมีเมล็ดพืชขนาดยักษ์มานะคะ ดีมากเลยนะคะ มีอะไรบ้าง มีมะเขือม่วงนะคะ โอเคซื้อไปเลย แล้วก็อันนี้ผักกาดนะคะ เห็ดนะคะ แล้วก็ฟักทอง แล้วก็แตงโมนะคะ โอเค เราจะมาปลูกพืชขนาดยักษ์กันนะคะ แปลงหนึ่งก็คือพืชชนิดหนึ่งเลยค่ะ อันนี้ปลูกง่ายง่ายกว่าปลูกพืชธรรมดานะ เพราะว่ามันทำได้เลยทีเดียว ไม่ต้องมาแบบทีละจึ๊กจึ๊กจึ๊กนะคะ โอเค โอเค เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ต้องรดน้ำไหมอะ ไม่ต้องรดน้ำหรอ นี่ไงรดน้ำด้วย อ๋อ บางอันก็ไม่ต้องรดน้ำหรอ อ๋อ ไม่ใช่ พี่เอมี่ว่าพี่เอมี่คงจิ้มผิดแหละ นี่ไง มันต้องจิ้มอย่างนี้ถึงรดน้ำได้ โอเค ฮันน่ารดน้ำเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ โอเค คือจริงๆกดรดน้ำนี่กดแค่ทีเดียวก็ได้นะคะ <laughs> โอเค มา ต่อไปนะคะ พี่เอมี่จะให้ดูนะคะ สำหรับแพ็กเสริมใหม่นี้นะคะ มันมีอันนี้ด้วย เขาเรียกว่า challenge นะคะ อุปสรรคที่ดินนะคะ ก็คือมีสุนัขจิ้งจอกเข้ามานะคะ แล้วก็การกินอยู่เรียบง่ายค่ะ การกินอยู่เรียบง่ายอันนี้หมายความว่า คือถ้าเราจะทำอาหารนะ อาหารไหนที่เขากำหนดวัตถุดิบมา เราต้องหาให้ครบด้วยนะคะ แล้วก็สุนัขจิ้งจอกเนี่ยมันจะเข้ามา <laughs> คือก็เหมือนเมื่อกี้นะคะ เราต้องคอยไล่นะ ไม่งั้นมันจะมาขโมยไก่เรานะคะ คือจริงๆถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันมี challenge ตรงนี้เราก็ลบไปได้นะ แต่พี่เอมี่อยากทำ โอเค ทีนี้มาดูนะคะ ก็กดไปที่เตานะ เนี่ยทำอาหารน่ะ เนี่ยมันทำได้เฉพาะอันที่มีส่วนผสมเท่านั้นนะคะ หรือวัตถุดิบอะ ถ้าสมมติอันไหนไม่มีวัตถุดิบ เราก็ไม่สามารถทำได้อะ โอเค เดี๋ยววัตถุดิบเนี่ยเราต้องหาว่ามันจะต้องไป เนี่ยอย่างแป้งจิ้งหรีดเนี่ย พี่เอมี่ไม่แน่ใจอ่ะว่ามันจะไปหาได้ที่ไหน ส่วนพืชผักเนี่ยจริงๆเราสามารถซื้อได้อยู่แล้วนะคะ ไม่เป็นไร โอเค อันนี้ก็เก็บไว้ก่อน ยังไม่ต้อง เพราะว่าตอนนี้ฮันน่ายังไม่หิวนะ ตรงนี้นะคะ มันอยู่นอกพื้นที่ของบ้านฮันน่านะ มันมีรังนกด้วยอ่ะ คือแบบน่ารักมากเลยนะคะ เราสามารถทำอะไรเขาได้บ้าง ไหนดูซิ
Simona Zero,
เธอเป็นนกอินทรีหรือเปล่า
Chimney, Apanor,
<laughs> ไม่ใช่จ้า ฉันเป็นนกตัวเล็กๆ
Sombisi,
เธอชอบกินปลาหมึกไหม
Moibim, Yasafena.
นกที่ไหนกินปลาหมึกล่ะ โอเค เข้าหานี่คือยังไง อ๋อ ทำให้นกกลัวก็ได้เหรอ โชว์ dance move ไหน ลองมาดูสิ <laughs> อ๋อ โชว์เต้นให้ดู
Woo!
โอ้โห
<laughs>
โอเค ปณิธาน ตอนนี้นะคะ ปณิธานที่ฮันน่าทำนะคะ โอเค มันก็ผ่านมา3ข้อแล้ว ดีใจจังนะคะ ก็เหลือ อีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือไปเที่ยวในเมืองเฮนฟอร์ดนะคะ ไปเที่ยวตามสถานที่ที่เขาบอกเอาไว้นะคะ ซึ่ง ฮันน่าก็ไปมาแล้วที่หนึ่งนะคะ พี่เอมี่ไม่แน่ใจว่าเขาไปไหน ก็หมายถึงพื้นที่ที่เขาอยู่นี่หรือเปล่า น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ส่วนอีก2จุดนะ เดี๋ยวเราก็คงต้องพาเขาไปอยู่แล้วแหละ โอเค ฝั่งนี้นะ เอ้ย นี่ไง มันมีที่ตกปลาด้วย โอเค ให้ฮันน่ามาตกปลาที่นี่ดีกว่านะคะ โอ้โห มายังไงเนี่ย อ๋อ เดินข้ามสะพานทางนี้ โอเค ฮันน่ามานี่จ้า มา เรามาให้เขาตกปลาหน่อยดีกว่า จะได้เอาไปปล่อยในบ่อเรานะคะ ตกได้บ้างหรือยังจ้าฮันน่า โอ้โห ได้อะไรมาเนี่ย ได้สมบัติ โอ้โห ได้โทแพทส้ม โอ้โห ได้มาแล้ว ดีใจจัง ปลาอะไรอ่ะ ปลาแบสนะคะ โอเค เอาอีก เอาอีก สัก 2-3 อย่างก็ยังดีนะ จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าฮันน่าตอนนี้เธอเพิ่งแบบทักษะการตกปลาเพิ่งระดับ1เองนะคะ เลื่อนระดับแล้วเป็นระดับ2 นี่ไงได้อีกแล้วนะคะ ก็คือปลาเพิร์ชนะคะ ขออีกสักแบบหนึ่ง ตอนนี้2ทุ่มแล้วว่า เอ้า ได้สมบัติไปอีก <laughs> โอเค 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 พอก่อนแล้วกันนะคะ จะ3ทุ่มแล้ว โอเค พอ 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 ไม่น่าจะมีปลาให้เขาตกแล้วแหละ ปลามันน่าจะไปนอนหมดแล้วนะคะ โอเค เรากลับบ้านไปกันก่อนดีกว่านะคะ ป่ะ โอเค ตอนนี้เมด้ามาถึงบ้านแล้วนะคะ พี่เอมี่จะให้เมด้ามาเติมปลาลงไปในบ่อนะคะ ก็คือปลาที่เขาหามาได้นะ เอ้า เติมได้ไหมเนี่ย คือตอนนี้มันเป็นเวลาแบบ4ทุ่มแล้วอะ แต่พี่เอมี่กลัวปลามันจะเน่าก่อนไง ไม่ได้อะ หรือว่าบ่อเรา พี่เอมี่รู้แล้ว บ่อตื้นไปแน่เลย <laughs> โอเค ขอเช็คก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ พี่เอมี่ปรับสภาพบ่อแล้วนะ ดูซิว่าจะใส่ลงไปได้ไหม ไม่ได้หรอ อ้าว อันนี้ได้ <laughs> อะไรอะ งง คือพี่เอมี่ลากลงไปเลยอะได้ มีปลาไหมอะ ดูซิ น่าจะมีปลาแล้วนะ เพราะมันตกได้แล้วว่ะ นี่ไง อ้าว ฮันน่ามาทำอะไรในเล้าไก่จ๊ะ พี่เอมี่รู้แล้ว มันต้องเรียกไก่ให้กลับเข้าไปข้างในนี่ไง ตัวนี้มันยังไม่ยอมไปนอนน่ะ เรียกไปแล้ว เดี๋ยวหมาป่ามา นอนได้แล้วจ้า ดึกแล้วนะ ไปไหมเข้าไหม ดูสิโหเดินแบบ <laughs> โอเค ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 8 โมงแล้วนะคะฮันน่าเพิ่งตื่นค่ะ เธอตื่นลงมานะคะ ก็โอเคไปอาบน้ำก่อนละกัน เออใช่นมล่ะ นมทำอะไรได้บ้าง นมเหลือเวลาอีก5ชั่วโมงจะเน่าเสียนะคะ ถ้าเราเข้าตู้เย็นไปได้ไหม น่าจะเข้าได้นะ คือนมมันสามารถทำชีสได้นะ พี่เอมี่เห็นแวบๆ นี่ไง ให้ฮันน่ามาทำดีกว่านะคะ โอเค ตอนนี้ฮันน่ามาทำชีสแล้วนะคะ ซึ่งวัตถุดิบก็คือนมนั่นเองนะคะ ฮันน่าได้รับทักษะการทำอาหารแล้วค่ะ โอเค เสร็จแล้วกินได้เลยไหม กินไม่ได้ <laughs> คือมันกินไม่ได้อะ มันเป็นวัตถุดิบอะ แล้วมันเอาไปทำอะไรได้อีกบ้างอะ โอ๊ย ตายแล้ว ยากจัง ยากจัง <laughs> โอเค งั้นเราเก็บเข้าตู้เย็นไปก่อนนะ พี่เอมี่รู้แล้ว ให้ฮันน่าเข้าไปในเมืองก่อนดีกว่า เข้าไปตรงที่มันเป็นจุดขายของอะ โอเคป่ะ ตอนนี้นะคะ ฮันน่าก็มาถึงที่บริเวณที่เขาเรียกว่าฟินวิกนะคะ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นที่จัดงานด้วยแหละ จัดงานแต่ว่ามันจะมีวันเสาร์ใช่ไหม โอเค นี่ไงมีร้าน ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ให้ฮันน่านะคะ
Shirksa!
มาซื้อสินค้าที่ร้านนี้นะคะพวกวัตถุดิบในการทำอาหารนะคะ
Dumsafinagrow! Wosam.
นี่ไงมีแบบขายบลูเบอร์รี่ โอ้โห ขายเยอะแยะเลย แต่ว่าเราจะซื้ออะไรดีล่ะ <laughs> ซื้อปลาไหม เอาปลาไปทอดกินก็ได้นะ ซื้ออะไรอีกล่ะ นมเรามีแล้ว ชีสเราก็มีแล้ว ไข่เดี๋ยวเราไปเก็บเอาก็ได้ เรายังไม่ได้เก็บไข่เลยนะคะเนี่ย ซื้อมะเขือม่วงเหรอ ซื้อเห็ด โอ๊ย เดี๋ยวพี่เอมี่งงแล้วเนี่ย ซื้อเนื้อสัตว์นี่ไง น้ำตาล เอาไปทำอะไรเนี่ย งงนะคะ แป้งนี่ไงแป้ง เนื้อขาวห่อ อ่ะ ซื้อไปก่อน เพราะว่าพี่เอมี่ก็ไม่ได้ดูว่าแบบอาหารที่เราจะทำเนี่ยมันใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ ไม่ได้ดูเลยอะ โอเค ซื้อไปเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ซื้อผลไม้ไปด้วยแล้วกัน คือถ้าทำอะไรกินไม่ได้ก็กินผลไม้รองท้องไป <laughs> สับปะรดไปสัก2ลูกแล้วกัน โอเค
Maybe true. Well,
แถวนี้มันมีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ก็เป็น อ๋อ ร้านค้าตรงนี้ก็เป็นแค่แบบว่าโชว์เฉยๆนะ เราไม่สามารถเข้าไปได้ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ โอเค เขาทำดีนะ น่าจะเข้าไปได้นะ <laughs> โอเค เธอมาฝั่งนี้นะ มีบาร์ด้วย ให้ฮันน่ามาที่นี่ดีกว่า ฮันน่ามาสั่งอาหารที่นี่ก่อนละกัน <laughs> เธอหิวจัดแล้วอะ นี่ไง ซื้อเอาก็ได้เชอะ <laughs> เห็ดอะไรนะ มัดรูมซุปนะคะ ซุปเห็ด โอเค
Luna.
ซื้อซุปเห็ดหน่อยค่ะ
Ah.
โอเค ก็ให้ฮันน่าเขากินไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านกันนะ ไปดูแลสรรพสัตว์ของเรากันเถอะ ป่ะ โอเค ฮันน่ากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ พี่เอมี่จะให้ฮันน่าไป ไอ้นี่เลยอะไปเก็บไข่อะไข่มันเก็บได้นี่ไง โอเค ฮันน่ามาเก็บไข่แล้วนะคะ ได้กี่ฟองก็ไม่รู้นะ ได้หลายฟองอยู่นะเนี่ย 4 ฟองนะคะสำหรับเล้านี้นะ แล้วเล้านี้จะได้กี่ฟอง ได้2ฟองเองอะโอเค ให้อาหารหน่อยจ้ะ โอเค ให้อาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ คือลูกเจี๊ยบมันเหมือนกับว่าไม่กินอาหารอะทำไมอะ แล้วลูกเจี๊ยบกินอะไรอะ กินนมเหรอ กินนมแม่เหรอลูกเจี๊ยบ <laughs> โอเค ต่อไปนะคะ เรามาดูลามะ อุ๊ย ตายแล้วลามะทำไมดำปิดปีอย่างเงี้ย ตายแล้วรีบจัดการเลยทำความสะอาดเร็วๆ โอเค
Oh, yeah.
ตอนนี้นะคะ ฮันน่าทำความสะอาดให้กับลามะอยู่นะคะ คือตอนนี้พี่เอมี่กำลังสับสนระหว่างชื่อเมด้ากับฮันน่า
Oh. Oh.
คือเมด้ามันก็อีกซีรีส์หนึ่ง <laughs> คือบางทีพี่เอมี่อาจจะพูดผิดนะคะ คือชื่อมันคล้ายๆกัน ดันตั้งชื่อให้คล้ายๆกันซะอย่างนั้น
Ebo. Wisagwa.
มานี่มาฉันให้อาหารเธอนะ
Ishi. <laughs>
ตรงนี้นะคะมันเหมือนมีรายละเอียดของลามาขึ้นมาด้วยนะคะ ก็คือช่วงวัยหนุ่มสาว ตอนนี้เขามีความสุขนะคะ สุขอนามัยก็สะอาด ความหิวอิ่มแล้วนะคะ ความเอาใจใส่พอแล้ว <laughs> โอเค
Oh.
โอ้ยนี่ไงเราตัดขนมันได้ เฮ้ย มันยอมให้ตัดง่ายๆเลยอะ ดีจังเลยนะคะ น่ารักมาก โอเค ต่อไปดูน้องวัวของเราสิ นี่ไงน้องวัวเราก็ โอ้โห ต้องมาทำความสะอาดมา พี่วัวมาหนูจะทำความสะอาดให้นะคะ สบายไหม โอเค แล้วเดี๋ยวเราเก็บนมไปด้วยนะคะ อ๋อ ให้อาหารเขาก่อนละกัน มา ให้อาหาร พี่วัวกินอาหารเยอะๆนะ เรียบร้อยนะคะ ขอบีบนมหน่อยนะจ๊ะ มา ตอนนี้ฮันน่าอยากเข้าห้องน้ำค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราให้เธอเข้าห้องน้ำแล้วกันนะ บีบนมให้เสร็จก่อนละกัน ป่ะ เสร็จแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำจ้า คือพี่เอมี่ไม่รู้ว่าฮันน่าเขาหวาดกลัวอะไรขึ้นมาค่ะ บ้านนี้มีผีสิงหรอ ไม่มีนะฮันน่า โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ ปณิธานขั้นที่1ของฮันน่านะคะ มันเหลืออีกข้อเดียวเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวพี่เอมี่จะให้ ฮันน่าไปที่ทุ่งหมาป่านะคะ เราไปดูกันดีกว่า ว่ามันเป็นยังไง ก็คือตรงนี้นะคะ สวนเกาะจิ้งจอก อ๋อ โอเค ไม่ใช่หมาป่านะคะ คือหมาจิ้งจอก เราไปเที่ยวสวนเกาะจิ้งจอกดีกว่าค่ะ ไป เย้ ก็มาถึงแล้วนะ ผ่านไหมปณิธานนะ ผ่านแล้ว เลื่อนขั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเป็นขั้นที่2แล้วนะ ทำอะไรบ้างนะคะ ก็คือเป็นเพื่อนกับไก่วัวแล้วก็ลามะนะคะ แล้วก็นะคะ ก็คือมีบ้านกระต่ายหรือว่า บ้านนก นะคะ บนเนื้อที่บ้านของเรานะ แล้วก็ข้อนี้ก็คือ ปลูกพืช3ชนิด ปลูกพืชขนาดใหญ่3ชนิด เราก็ปลูกแล้วไง เอาเธอนอนดูท้องฟ้าเฉยเลยนะคะ ระวังสุนัขจิ้งจอกมันออกมานะ ที่นี่มันมีอะไรบ้างอะ เหมือนกับว่ามาเป็นที่ปิกนิกได้นะคะ โอเค เออใช่เรามีตะกร้าปิกนิกอยู่ด้วยนะ คือพี่เอมี่ยังไม่แน่ใจเลยว่าตะกร้าปิกนิกทำอะไร ตรงนี้เข้าไปได้ไหม ไม่ได้ เอาฮันน่าลงไปเล่นน้ำเฉยเลยนะ <laughs> เธอคงชอบ อันนี้มีเต่าขึ้นมาไหม นี่ไง เดี๋ยวเต่าก็ขึ้นมา นี่ไงขึ้นมาจริงๆด้วยนะคะ โอเค งั้นคลิปนี้นะคะ พี่เอมี่พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาหาบ้านกระต่ายหาบ้านนกให้กับฮันน่าแล้วกันนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เอมี่ด้วยนะคะ แล้วก็กดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy ค่ะ สำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ